สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ ตอนนี้ก็พี่แฮกพี่เมย์ส่งมาให้เราต่อแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในช่วง
อ่ะ
Speed Meeting Car Club by Yes I Am
Yes I am ค่ะ
นะ วันนี้เป็นกลุ่มไม่ใช่กลุ่มเป็นงาน
เป็นงาน
ถือว่าเป็นงานเพราะว่าเป็นการรวมจากหลากหลายกลุ่ม
ค่ะ
ที่อยู่ในตระกูลเรียกว่ารถเตี้ยเบียดเบียด
เบียดเบียดอ่ะ
ก็คือเป็นงาน Fitment Icon นั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ก็วันนี้หลากหลายกลุ่มเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศดูว่าเขาเอารถอะไรมาโชว์บ้าง
อ่ะ
ดูบรรยากาศความสัมพันธ์ของกลุ่มเขาว่าเป็นยังไงนะ
ค่ะ
ลองไปดูติดตามกัน
ไปดูกันเลยค่ะ
Die Sonne scheint mir aus dem Arsch. Hasta la Atze, alles klar. La di da da da, la di da da da. Hasta la Atze, alles klar. Die Sonne scheint mir aus dem Arsch. Hasta la Atze, alles klar. La di da da da, la di da da.
ค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่ในงาน
Fitment Icon ค่ะ
ทำไมต้องฟิตฟิตเขาไม่มี S
เอาเหรอ ไม่มี S เหรอ
ฟิตฟิตฟิต
ฟิต ฟิต ฟิต
ฟิตอะ
ขมิบมันก็ฟิตแล้ว
นั่นไง ไม่พ้นเอ้ารู้จักเจ้าของรถกันดีกว่า
<laughs> อ่าสวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีครับ
ชื่อพี่อะไรคะ
ผมชื่ออ้ำครับผม
พี่อ้ำ
มาจากทีมอะไรครับ
ครับ เอ่อเลสเลดครับผม
late late ทำไมอะคะ late คือมาช้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อมันมันแปลว่าพักผ่อนน้อย
อ๋อพักผ่อนน้อย
ใช่เพราะว่าสายนี้เขารถในกลุ่มเขามีหลายแนวทางนะ
ครับครับ
มีทั้งไปวิ่งสายคลองก็มี
สายคลองคืออะไรอะคะ
อ่ะงงงงงงคลองก็คือสายคลองห้าเป็น
อ่าใช่
อ๋อ
สนามสายคลองเนี่ยเขาเรียกวิ่งคลอง
นึกว่าคลองเตยปากคลองตลาดส่งดอกไม้อะไรอย่างงี้
ไม่ อ๋อไม่ได้ไม่ได้
เอออืม
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเข้าเรื่องรถดีกว่า
อ่าเขาเรียกรถ
วันนี้ใช้รถรุ่นอะไรคะ
ใช้โคโรนาครับผม
โคโรนาปีไหนคะ
ปีเก้าห้าครับ
ปีเก้าห้าใช้มานานหรือยังคะ
ก็ก็นานนะครับตั้งแต่ป้ายแดงเลย
อ๋อ
โอ้ ป้ายแดง
ครับ
ปีเก้าห้าเลยเหรอ
ครับ
กี่ปีแล้วอ่ะ
คือคือเป็นรถที่บ้านแล้วรับช่วงต่อหรือว่ารถเราเองครับ
เป็นรถที่บ้านเป็นรถที่บ้านครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาแต่ง
เออ
อ๋อก็เลยเอามาแต่งคันนี้ทำอะไรไปบ้างคะ
ก็มีเปลี่ยนเครื่องครับผมแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่าง
อ่ะ ค่ะ
เออทั้งคันนะครับผม
ทั้งคันคันนี้คือแต่งแนวไหน
น่ากำลังจะถามเลย
เออเป็น Racing Fitment นะครับผม
อ๋อเป็น racing fitment racing นี่คือหมายถึงแบบรถซิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม รถซิ รถซิ่งนั่นแหละแต่แบบ
ใช่
คะอ๋อ
ว่ามาจัด fitment ด้วยให้มันสวย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมันขับยากไหมคะพี่
ก็ยากครับยาก
ก็ยากแล้วทำไมถึงทำ
ใช่
fitment นะคะทำไมถึงชอบ
ชอบความเตี้ยชอบความเตี้ย
อ๋อ รู้ป่ะเขาชอบความเตี้ย
ครับ
อืม
ถอดรองเท้าดิ
<laughs> ลาเล่นนะ
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้เราจะถามว่ารถพี่อ่ะดูแล้วอ่ะมีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ทำ
เออมีหม้อหุงข้าวด้วยอ่ะ
ไม่ใช่เออมันคืออะไรพี่
อ่ะมันคืออะไรคะ
จริงๆมันเป็นกรองนะครับกรองเดิมของของเครื่อง สี่จี ครับผม
อืม
กรองอากาศ
อ๋อเป็นตัวหม้อกรองอากาศปกตินั่นแหละแต่อันนี้มันเป็นทรงแต่งหรือว่ายังไง
ใช่ เป็น standard เลยครับเอามาทำสีเอาเฉย
อ๋อเหรอ
ครับ
เออคือคือเหมือนเหมือนอะไรนะเขารู้จัก adapt
มันมาอย่างนี้อยู่แล้วอืม
ใช่มันมา
adapt ใช้ของ
ใช่
เอามาแต่งเสริมใส่สีนู่นนี่
ใช่
เออมันก็เลย
นิดนี่
ครับมันก็ดูดี
ให้ดูเหมือนแปลกเออ
เออ
อ่า
ใช่
เพราะว่าปกติเราก็ไม่เคยเห็นนะมันดูเหมือนเป็นไทเทเนียมเลยนะนะ
เอาไม่ใช่ครับเอามาพ่นสีเอาเฉย
สีชมพูเฉยๆ
อ๋อ
ครับ
อืมไอ้ปีกปีกเนี่ยคืออะไรเขาเรียกอะไร
มันเป็นกระดาษครับผม
กระดาษ
กระนาดกระนาด
การนาดโอ้โห
อะไรกระดาษกระดาษ
มันเป็นมันเป็นพี่น้องกัน
อ๋อกระดาษเป็นพี่กระดาษ
พี่อย่าตลกนะ ผมเชื่อนะ
ครับ
คือเขาเรียกขนาด
แค่นั้น
ใช่ครับเอาไว้จริงๆเอาไว้พวกเอ่อมันมีส่วนของการดักลมเวลา
อืม
อ่า
ขับความเร็วสูง
คือเราจะเห็นไอ้ชิ้นเนี้ย
ครับ
ตามรถสนามแข่ง
ใช่
อ่า
อย่างพวกตระกูลแบบว่าอะไรนะ เจ ที ซี ซี ในตระกูลของญี่ปุ่นที่แบบว่า
อ่า
ใช่ใช่
รถที่เขาเตี้ยๆ
ครับ
อ่าฮะ
พวกสามห้าศูนย์มาตีโป่งแล้วก็จะใส่ไอ้ปีกพวกนี้
อ่าอ่าใช่ ใช่ครับไว้เอาไว้ดักลมเอาไว้แบบ
เป็นการดักลมเพื่อให้รถมันเตี้ยลงไปอีก
ใช่ เตี้ยให้มันกดให้มันนิ่ง
ให้มันกดให้มันนิ่ง
อ๋อ
ครับ
เวลาเข้าโค้งความเร็วสูง
ใช่ใช่
จะได้แบบไม่พลิกคว่ำง่ายอะไรอย่าง
อืม
ใช่
นี้ใช่
ใช่
มันมีมันมีประโยชน์ครับไม่ได้แค่สวยอย่างเดียว
ไหมคะ
ใช่คืออันนี้คือคือจริงจริงๆเป็นประโยชน์ของขนาดคือผมไม่รู้เมื่อกี้ผมกวนตีน
อ๋อ อ๋อมันหนูมันหนูเลยเนาะสวยด้วยมีประโยชน์ด้วย
เออ อืม
อืม
จ้า
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณคั
บ
ครับ
่ะ
Hasta la Atze! Hasta la, hasta la, hasta la Atze! Oh, hasta la Atze! Die Sonne scheint mir aus dem Arsch. Hasta la Atze, alles klar. La di da da da, la di da da da.
มาทำความรู้จักพี่เจ้าของรถดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สองไมล์เลยครับ
เออให้พี่สองไม เลยเพจคนพิเศษ
อ่ะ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 
ชื่อหลีครับ
พี่หลีครับพี่หลีไม่ต้องถอยนะครับไม่ต้องถอยครับไม่ต้องกลัวไอติมพี่
ชื่อพี่หลี อ่ะ เขินเขินเขินอ่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ไอติมไม่กัดครับ
อ่ะ
ผม
พี่หลี
มาจาก วี ไอ พี Car Thailand ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ใช้รถรุ่นอะไรอยู่
แล้ว
อ่า
คะ
ครับ
Toyota Crown ครับ
โตโยต้าคาว
ครับ
อ๋อเหมือนคันนั้นใช่ไหมโต
รถ
ใช่ครับ
โยต้าคาว
แต่ตัวนี้จะเก่ากว่าหนึ่ง
คันที่ผ่านมา
body หนึ่งโมเดล
อ๋ออือหือ
โอ้ คือจำเป็นไหมว่า วี ไอ พี นี่เขาจะต้องเน้นไปทางรถโตโยต้าคาว
อ่าที่เอา Toyota Crown มามาใช้แต่งกันนะเพราะว่ามันเป็นรถขนาดใหญ่
ครับ
ซึ่งหลักๆวี
อืม
ไอ พี ถ้าถ้าตามต้นตำรับจากญี่ปุ่นน่ะเขาจะเน้นรถ big sedan เอามาทำนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งรถในกลุ่มในบ้านเราก็จะมีเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นแล้ว จากที่เมื่อก่อนยุคแรกๆก็จะเป็นรถตลาดที่เราเห็นรถไซส์ใหญ่ในบ้านเราอย่าง
อืม อืม ก็คือเรียกง่ายๆว่า
Camry Accord
เมื่อก่อน วี ไอ พี ในบ้านเราที่เขาเล่นกันเนี่ย
ครับ
สมัยพี่พี่พี่น้อยเขาบุกเบิกมา
ครับ
เขา
อืม
รถพวกนี้มันยังไม่ค่อยมีนำเข้ามา
อ่า
อ๋อ
เขาก็เป็นรถในตลาดบ้านเรารถ
ที่
อ่า
ใหญ่ๆอาจจะเป็นแคมรี่รุ่น
หาได้ง่าย
แคมรี่
เก่าๆ
ใช่ครับ
อ่า
แต่ช่วงนี้ยุค วี ไอ พี เป็นช่วงเปลี่ยน
อ่า
ใช่ครับ
คือเรียกว่าเล่นรถตรงรุ่นมากขึ้น
พอตรงนู้นมันสุดกันไปละ
ค่ะ
เออ
อ่า
ก็เริ่มอัพ
เริ่ม
พัฒนาขึ้นเอา
เออ
เหมือนแบบ import
รถใหญ่มาขึ้น
อ่า
เอารถเรียกว่าตรงรุ่น
ซึ่งข้อแตกต่างใช่ครับ
อ่า
ที่ทางญี่ปุ่นเขาเล่นกันจริงๆแนวของเขาเป็นอย่างนั้นก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เริ่มมาเล่นแนวทางนั้นกันใช่ไหม
ข้อแตกต่างของรถใหญ่พวกนี้คือมันมีอะไรให้ทำไปได้ไกลกว่า
อื
จากการแค่โหลดเตี้ย
ม
คืออย่างเงี้ยที่เห็นคือ
อืม
มันไม่ใช่เตี้ยแค่ว่าเราโหลดลงมาปุ๊บพอสุดก็หยุดแค่ตรงนั้น
ครับ อืม
อ๋อ
อย่างอันนี้ที่เห็นแบนๆอย่างเงี้ยก็คือมีการแบบตัดคอม้าคว้านซุ้มเว้าคัสซี
โอ้โ
ค่ะ
ทำ arm ใหม่ย่น
ห
อ๋อ
arm ย่นเพลาขับอะไรพวกนี้ครับเพื่อให้มัน
อ่า
โห
วิ่งเตี้ยได้
มันมันทำได้ขนาดนั้นเลย
ก็ถ้าอยากจะให้มันเตี้ยลากพื้นก็ต้องทำขนาดนั้น
อืมต้องเรียกว่ารักรถจริงๆเนาะเออ
โอ้โห คือคือคือพูดง่ายๆอย่างนี้คือเตี้ยสุดก็ยังวิ่งได้
อย่างที่เห็นอย่างเงี้ย วิ่งได้ครับ ลองดู
ก็ไม่ต้องไม่ต้องยกขึ้นมา
ใช่ครับ
เคยเห็นเห็นแล้วคันไหนคันนี้หรือคันนี้ก็ไม่รู้อ่ะรูดพื้นเลยอ่ะ
ก็ได้ทั้งสองคัน
เออ
เออแล้วไม่คือก็ขับอย่างนี้เลย
ก็
ก็
ก็คือถ้าถ้าอยู่ในงาน ถ้าเกิดถนนไม่ค่อยดีแล้วอย่างพวกเนี้ยที่ทำคือมันจะเป็นกระบอกลมจะไม่เหมือนถุงลมตรงที่ว่าจะใช้
อืม
strut แบบเกลียว
อืม
อย่างของคุณอ้ำก็เหมือนกันเมื่อกี้ที่คุยกันไป
อืม
คือเป็น strut แบบเกลียวแล้วมีตัวตัว cup เขาเรียก air cup air cup จะมาอยู่
เออ
อืม
บน strut เพื่ออัดลมเข้าไปเพื่อเพื่อยืด
อ๋อ
strut ให้มันสูงขึ้นได้
อ่า
ที่
เฮ้ยอย่างนี้มันก็เด้งดิ
ก็ใช่ครับ คือที่ทำระบบเนี้ยเพราะว่าอย่างรถใหญ่ๆเนี่ยช่วงล่างมันจะค่อนข้างนิ่ม ถ้าเราวิ่งเตี้ยเนี่ยเราต้องการความแข็งของช่วงล่างเพิ่มขึ้นมา
อืม อ๋อ
อย่างคันนี้คือรถแต่งเครื่องแรง
เออ
ต้องการความแข็งของช่วงล่าง
อ๋อ
เออ
ก็ใช้ระบบ
ค่ะ
Air Cup เข้ามาช่วย
ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือระบบใหม่เลยนะ ปกติคือจะ
ใช่ครับ
อืม
ได้ยินแต่ Air Suspension
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ไหมที่มันเป็นระบบของถุงลม คือระบบถุงลมเนี่ย คือมันมันมันจะเป็นแทนแทนอะไรแทนสปริง
แทนสปริงใช่ครับ
อ่า
ด้วยด้วยเป็นถุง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 
ถุงลม
ใช่ครับอันนี้
พอปล่อยลมออกมันก็จะแบน
ใช้สปริงเหมือนเดิม
อ่า
แต่อันนี้คือใช้สปริงเติมไปข้างล่าง
ใช่ครับ
เพื่อเวลาปล่อยให้มันแบนปุ๊บรถก็ยังวิ่งได้
ก็วิ่งบนสปริงเหมือนเดิม
พร้อมอ๋อ
อื ค่ะ
อันนี้คือมันเป็นวิธีของทางญี่ปุ่นเขาหรือว่าเรามา
อ่าถ้า Air Cup จะนิยมในฝั่งอเมริกาครับ แล้วก็ทางร้านผมเอามาริเริ่มทำกับรถตัวเองก่อน คือเราออกแบบเองพัฒนาเองจนใช้งานได้จริง
เออ
Jeden Tag, jeden Tag scheint mir die Sonne aus dem Arsch. Was du auch tust, was du auch sagst, bei mir ist alles klar, weil hier geht die Sonne auf. Wir sind immer super drauf. Mir geht ein Lämpchen auf. Ich hab alles, was ich brauch. Gute Freunde, keine Sorgen. Nur ein paar schieb ich auf morgen. Alles klar, alles klar. Hasta la Atze, wunderbar. Wir geben Gas, wir haben Spaß. Das Original, falls einer fragt. Falls einer fragt, dann zieh ne Fratze. Alles klar, hasta la Atze. Hasta la, hasta la, hasta la Atze. Oh, hasta la Atze. Hasta la, hasta la, hasta la Atze. Oh, hasta la Atze. Die Sonne scheint mir aus dem Arsch. Hasta la Atze, alles klar. La di da da da, la di da da da. Hasta la Atze, alles klar. Die Sonne scheint mir aus dem Arsch. Hasta la Atze, alles klar. La di da da da, la di da da da. Hasta la Atze, alles klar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 , alles, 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 alles klar.
เป็นยังไงบ้างคะพี่ต้นวันนี้อ้าว
โอ้ย วันนี้ เสี่ยวท้อง
ทำไมอ่ะ
ก็ วี ไอ พี เขาเบียดกันถนนกัน
เบียดกันแบบโหถนนเป็นรอยหมดเลยอ่ะ
เออโหยแต่ว่าเขา
เรียกว่ายิ่งดังยิ่งเบียดนี้เขาเรียกว่ายิ่งแบบสุดยอดเนาะอ่า
อืม ตรงรุ่นเออ รถเขาเด็ดมาก
ใช่อ่ะ
ถือว่าเป็นงานที่น่าประทับใจหนึ่งงานนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะอืม
ส่วนกลุ่มรถกลุ่มไหนที่ยังสนใจอยู่ก็ยังติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเบอร์ข้างล่างหรือว่าทาง
ค่ะ
Facebook ผมก็ได้
อ่ะ
นะหมดสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ แล้วก็ พี พี Super View ค่ะ แล้วก็สถานที่สวยๆ แบบนี้นะคะ The Walk เกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของพวกเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Girl, you fin know say you are the hottest thing fi step around here. So the man them a watch you and the girl them them not stop from stare. Love of them I hate you, but you know say that you not play fair.
Shake, shake that ass, go, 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 go. It's hot. Go, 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 go.
นั่นคือบรรยากาศรวมๆนะครับของงานบางกอก Motorbike Festival นะครับ สองพันสิบห้า นะครับ ใครที่อยากเข้ามาชมนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ยังมีนะครับ อยู่จนถึงบูธอยู่จนถึงวันที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับงานดีๆแบบนี้นะครับ ใครรักชอบสายมอเตอร์ไซค์นะครับ คุณมาเลือกกันได้เลยว่าคุณอยากดูแบบไหนนะครับ พบกันใหม่นะครับ ทุกวันศุกร์ ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ ทาง Speed Channel True Vision หกเก้าหนึ่ง และทาง True PSI ช่อง แปดสิบ นะครับ แล้วสามารถดูผ่าน True Anywhere นะครับ ของคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือของ True นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ search คำว่า YesIAm สามหกหนึ่ง นะครับ ติดตามผมกับเมย์ได้ทาง Instagram นะครับ ขึ้นทางด้านล่างให้ดูนะฮะ follow กันมานะครับ แล้วร่วมพูดคุยกับผมได้ผ่านทาง Facebook ของรายการนะครับ ติดตามชมอาทิตย์หน้าว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอะไรต่อนะครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Come on, yeah. All right. Rock your body. Rock your body. I wanna dance in the light. I wanna rock, I wanna rock your body. I wanna go, I wanna go for a ride. Pop in the music and rock your body. Rock your body, come on, come on, rock that body. Rock your body. Rock your body, come on, come on, rock that body. Rock that body, come on, come on, rock that body. Rock your body. Rock that body, come on, come on, rock that body. Now, I wanna, I wanna rock right now. I wanna, I wanna rock right now. Now, now, rock right now. I wanna, I wanna rock right now. I wanna, I wanna rock right now. I wanna, I wanna rock right now.